การ พ่อครู ท่านสมณะ
ท่านตำรวจเอก
สิกมาศและเจริญธรรมญาติธรรมทุกท่านทุกท่านนะครับ
อ้าว
ผมพันตำรวจเอกดุลเพชรวงเหลาครับ
อ่า
ก็สืบเนื่อง ที่ท่านอาจารย์หนึ่งถามนะครับ คือผมก็คือเอาตามสภาวะตัวเองหรือว่าสังเกตตัวเองนะครับว่า ถ้าคนมีภูมิโสดาบัน หรือว่ามีภูมิธรรมะทางโลกุตระ หรือว่า มีสมาธิที่เข้าใจแนวทางพระพุทธเจ้านะครับ ผู้นั้นก็ต้องแสวงหา สัตบุรุษหรือครูบาอาจารย์ ผู้ท่านที่มี ปัญญามีความรู้ที่จะสั่งสอน อย่างเช่นพ่อครูนะครับเมื่อเขาได้เจอแล้วนะครับเขาคงเขาต้องเลื่อมใสและก็ ศึกษาปฏิบัติตาม และอยู่ยงยืนนาน ได้ และมั่นใจในว่าทางนี้เป็นทางที่ถูกต้องเป็นทางเข้าขั้นที่ เป็นโสดาบันได้ไหมครับท่าน
เอาจริง ที่พูดวนๆวนๆมาเป็นคำถามนี่นะ หมายความว่าอย่างนี้ หมายความว่าถ้าผู้ที่มีความเข้าใจความรู้ความเห็นในวัทิฏฐิ มันเป็นสัมมาทิฏฐิ เป็นความรู้ความเห็นที่มันเข้าร่องเข้ารอยเป็นครรลองโลกุตระ โสดาบันก็ต้องเป็นโลกุตระ เพราะฉะนั้นผู้ใดที่มีภูมิธรรมเป็นโลกุตระ โสดาบันที่สัมมาทิฏฐิเป็นโลกุตระจริง มาเห็นผู้ที่มี เช่น มีเป็นสกิทาคามีเป็นอนาคามีเป็นอรหันต์ มันก็จะต้องเข้าใจสิมันก็จะต้องสอดคล้องกับที่ตัวเองมีทิฏฐิต้น มีทิฏฐิต้นทางแล้วอันนี้มันก็จะต้องเข้าใจ เพราะฉะนั้นผู้ที่สามารถเห็น สัตบุรุษ ผู้นั้นเป็นอาริยะในตัวสมมตินะสมมติว่าผู้นั้นมีอริยภูมิในตัวมี มีภูมิโลกุตระในตัวแล้วมาเห็นสัตบุรุษก็จะต้องรู้ว่านี่เป็นสัตบุรุษ นะ อย่างน้อยเป็นสัตบุรุษที่ต่ำกว่าเรา ยิ่งสูงกว่าเรา ก็ยิ่งจะเห็นชัดเจน ยิ่งจะเห็นชัดเจนเพราะมันเป็นแนวเดียวกันแนวตรงกัน มันเป็นแนวเดียวกันมันไม่ต่างกันมันแนวตรงกันมันมีต้นทางที่ตรงกัน นะ มันมีต้นทางที่ตรงกันเพราะงั้นมันจะเข้าใจได้เลย คนที่ ไม่เข้าใจอาตมานั้น เนี่ยเอาตัวอย่างรูปธรรมเลย จนถึงวันนี้ก็ยังเข้าใจไม่ได้นั้นเขาไม่มีต้นทางที่จะเข้าใจ
อืมครับ
ชัดเจนไหม
ครับ
ตั้งนานจนป่านนี้เขาก็ยังไม่เข้าใจ ตัวอย่างของอาตมาตัวอย่างของอาตมาบรรยายเป็นภาษาที่เขาก็ศึกษาภาษาเดียวกันของพระพุทธเจ้าตำราธรรม พระไตรปิฎกอันเดียวกันอะไรอย่างนี้เป็นต้น จนป่านนี้ก็ยังเข้าใจไม่ได้ แล้วจะทำยังไง มันก็เป็นของเขาเข้าใจไม่ได้ คนอื่นๆที่เขาเข้าใจได้แล้วเขาก็มาจนกระทั่งเขาไม่หลายคนนะหลายผู้หลายคนพวกเราเนี่ย ไม่คิดว่าจะเข้าใจได้ขนาดนี้ด้วยซ้ำ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าใช่ไหมเยอะเลยไม่คิดว่าเราจะเข้าใจได้ขนาดนี้ด้วยซ้ำ พอมาแล้วโอ้โห มันมาได้เข้าใจงี้ เราก็ยิ่งชัดเจนว่าโอ้โหแต่ก่อนนี้เราหลงไปทางโน้นเดี๋ยวนี้เราหายหลงเลยเราก็มาทางนี้ก็ชัดเจนโอ้ยิ่งชัดเจนยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น เพราะความจริงสัจจะเนี่ยไม่มีวันไม่มีวันจะตกต่ำถ้าเป็น โลกุตรธรรมที่เข้าร่องเข้ารอยจริงๆไม่มีวันจะตกต่ำ พระพุทธเจ้าถึงมีหลักชัดเจนเลยว่า พอจิตเข้ากระแสโสตาปันนะแล้วก็จะมีอวินิปาตธรรม อวินิปาตธรรมแล้วก็จะไปเป็นนิยตะ นิยตะแล้วก็สัมโพธิปรายณะ นี่เป็นสูตรแรกของ
โสดาบัน
โสดาบันเลยนะ พอจิตเข้ากระแสโสตาปันนะนี่มันแปลว่าจิตเข้ากระแส บรรลุเข้ากระแสโสตาปันนะเนี่ย พอเข้ากระแสโลกุตระ พอเข้าไปได้ประมาณหนึ่ง ท่านแบ่งเป็นสี่ส่วน โสตาปันนะหนึ่ง
วินิปาตะ
อวินิปาตธรรมสองนิยตะสาม สัมโพธิปรายณะสี่ พอเข้าเข้าไปได้ส่วนหนึ่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ครับ
ไปเป็นอวินิปาตธรรมส่วนสอง พอเข้าส่วนสองไปแล้วได้เรื่อยๆมากขึ้นเนี่ย ก็ยิ่งจะ ไม่มีทางตกต่ำเป็นธรรมดาท่านแปลเป็นภาษาไทยว่าอวินิปาตธรรมเนี่ยจะไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาแน่นอนใหม่ๆเนี่ยพระโสดาบันแล้วก็จะยึกยักยึกยักยึกยัก ลงมาหน่อยแต่มันไม่เป็นหลุดเลย ออกไปนอกกระแส มันไม่หลุดเป็นนอกกระแสเพราะฉะนั้นถึงขั้นที่สองอวินิปาตธรรมเนี่ย อาจจะมียึกยักตอนต้นแล้วก็จะแข็งแรงยิ่งขึ้นแข็งแข็งแรงยิ่งขึ้นอย่างนี้ แต่ยึกยักยังไงก็ไม่หลุด ถ้าขั้นที่สองนี่มันหลุดจากขั้นตกต่ำเป็นธรรมดา มันหลุดออกไปนอกกระแสเลย มันก็ไม่ใช่สิ ใช่ไหม มันก็ไม่ใช่เดี๋ยวเอาหลุดไปนอกกระแสเลยน่าอะไรก็ ดึงออกไปเลย
ครับ
มันก็ไม่ใช่ นะเพราะฉะนั้น คำคำตรัสพระพุทธเจ้าที่ว่าอมฤตปาตธรรมไม่ตกต่ำเป็นธรรมดามันยึกยักยึกยักได้ จนกระทั่งแข็งแรงขึ้นมันก็ยึกยักน้อยลงยึกยักน้อยลงผ่าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแข็งแรง ท่านจึงตั้งชื่อว่านิยตะ เที่ยงแท้ แน่นอน อ่ายึกยักน้อยลง ก็อาจจะมียึกยักตามเรื่องแต่เบาๆ จะไม่ยึกยัก หนักๆแรงๆเหมือนกับอย่างขั้นที่สองขั้นที่สามก็จะ เล็กๆน้อยๆอ่าได้ได้ไหวจะรู้ตัวเร็วจะมีความปราดเปรียวมีความรู้ตัวมีอะไรต่ออะไรทันทีแต่ค่อยๆเป็นไป
กลับหลังหันได้ไว
สูงขึ้นไปถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นิยตะเต็มเนี่ย ตอนนี้ก็เรียกว่า พอห้าสิบก็จะ เข้าทางตรง ตรงไปเรื่อยแข็งแรงเรื่อยๆเรื่อยๆ นะหกสิบ หกสิบห้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าจึงเป็นขีดที่สามที่ว่า แน่นอน นิยตะแน่นอนแล้วจะยึกยักยังไงไม่ไม่หลุดมาเกินครึ่งแล้ว ยึกยักยังไงก็ไม่หลุดมาเกินครึ่งมีแต่จะไปสู่ที่สุดที่สูง สัมโพธิปรายณะถึงแปลว่ามีแต่ไปสู่ที่สุดที่สูงที่จบ ซึ่งจะมีอีกกี่ขั้นก็ตามโสดาแล้วก็สกิทานาคาอรหันต์มันก็จะ มีแต่จะไปสู่ที่สุดที่สูง แน่นอน อย่างนี้เป็นต้น